ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อวันวิสา โคตรชุมค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อวิ
คุณวินะคะคุณวิตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
คอร์ส N3 รอบสดค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ศึกษาอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ราชมงคลกรุงเทพ
ค่ะดังนั้นอยากทราบถึงแรงบันดาลใจแล้วนะคะคุณวิถึงอยากเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็อยากสอบผ่าน N3 ค่ะ เพราะว่าได้ยินว่าที่นี่แบบมีคนผ่านเยอะ แล้วก็สามารถต่อยอดไปใน N ที่สูงๆได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเมื่อคุณวิได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
เป็นคนที่สอนละเอียดแล้วก็เข้าใจนักเรียนว่าไม่เข้าใจจุดตรงไหน อาจารย์ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบมีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติม
ค่ะแล้วการ pre-test 3ครั้งรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ทำให้เราต้องหมั่นอ่านหนังสือบ่อยๆ แล้วก็ทบทวนตัวเองบ่อยๆ ค่ะว่าอยู่ในระดับไหนแล้ว
ค่ะบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณวิ
ก็สนุกดีค่ะ อาจารย์เป็นคนตลก <laughs> ค่ะ
คุณวิมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้ความรู้ แล้วก็สิ่งอะไรที่ไม่เคยรู้ หรือว่าเข้าใจผิดมาอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ช่วยสอนบอกในสิ่งที่ถูกค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวิค่ะขอบ